พระเยซูเจ้าเล่าอุปมาเรื่องเจ้าของสวนผู้ใจดี ทำทุกทางที่จำเป็นเช่นทำรั้วล้อมสวน ขุดบ่อย่ำองุ่นสร้างหอเฝ้าแล้วเสร็จจึงให้ชาวสวนเช่าจากนั้นก็เดินทางไปต่างเมืองเมื่อถึงเวลาเก็บผลประโยชน์ค่าเช่า ก็ส่งคนงานมาที่สวนแต่คนสวนซึ่งเป็นคนเลว ทุบตีคนหนึ่งฆ่าคนหนึ่งเอาหินทุ่มคนหนึ่ง กระนั้นก็ดีเจ้าของสวนยังอดทนส่งลูกชายไปรับส่วนแบ่งจากผลผลิต คนสวนรู้ว่าเป็นทายาทจึงฆ่าเขาหวังจะยึดสวนนั้น จากอุปมานี้เราเข้าใจว่าสวนองุ่นคือประชากรอิสราเอล และเจ้าของสวนคือพระเจ้า คนเช่าสวนคือหัวหน้าชาติอิสราเอล คนงานที่มาเก็บผลประโยชน์คือบรรดาประกาศก ลูกชายเจ้าของสวนคือพระเยซูเจ้า ส่วนผู้เช่าสวนใหม่คือบรรดาอัครสาวกของพระเยซูเจ้า และผู้นำและคริสตชน ดังนั้นเราเองต้องพิจารณาตนเองว่าไม่ช้าก็เร็ว เราก็ต้องรายงานการกระทำของเรา ต่อพระเจ้าว่าเราได้กระทำต่อองค์พระบุตรของพระบิดาอย่างไรต่อผู้แทนพระองค์อย่างไร มหาพรตเป็นเวลาของการกลับใจใช้โทษบาปของตนเองของครอบครัวของเราของสังคมของเรา และของประเทศชาติของเรา โปรดทรงพระเมตตาเถิดพระเจ้าข้าเพราะลูกทั้งหลายได้ทำบาป พระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียร สันติสุขนิรันดร์